อย่าไปถือแหวนด้วย ไหนๆเดี๋ยวกูถือให้ดูไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกูจะเป็น Shazam ให้ดู ดูดูดู
มีแวมไพร์สองตัวพี่อะไร
ไอ้ฟรีฟรีดูเดี๋ยวกูเป็น Shazam ให้ดูนี่นี่ ว้า แน่จริงมึงก็พากูสิ Shazam
เป็นเหี้ยอะไรทอย ไม่เห็นมีฟ้าผ่าเลย
เอา
ไหนไหนไหนไม่รอไหนไหนรอดูรอดู
เออเดี๋ยวพี่พี่คอยดูนะ
มีพัวเปล่ามีพัวเปล่า
เดี๋ยวผมจะเป็น Shazam ให้ดู
เข้ามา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 
เนี่ยเนี่ย Shazam Shazam
เร็ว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 
ว้า
ไปเลยเหี้ยจะแซวไอ้สัสจะแซว
ตาแซมโดนแดกไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะแซว
ใช่
ตาแซมโดนแดกก่อน
ไอ้เหี้ยตัวกูมันปลิวออกนอกโลกไปเลยอ่ะ